ว่าขอสอบถามครับมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งค่าเฉลี่ยการเติบโต10ปีย้อนหลังเติบโตจากรายได้ 6% แต่เติบโตจากกำไรสุทธิ
ครับ
22% ที่อาจารย์ประภาสบอกว่าให้ดูทั้ง2ตัวควบคู่หรือเราสามารถใช้
ครับ
x bar ได้ไหมครับเอามาบวกกันแล้วหาร2ให้ได้ค่าเฉลี่ย22บวก6หาร2เท่ากับ
ใช่ครับ
14% แบบนี้ได้ไหมครับ
คงไม่ได้หรอกเบิร์ตนะ ในคำถามนี้พี่มองเห็นมี2 point นะครับที่มองเห็นนะข้อแรกเนี่ยน้องบอกว่าการเติบโตย้อนหลัง10ปีใช่ไหมฮะ ซึ่งการลงทุนนะเบิร์ต พี่บอกแบบนี้เบิร์ตว่า ถ้าพี่บอกว่าเบิร์ตครับเศรษฐกิจไทยอ่ะ30ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันโตเฉลี่ย GDP growth อ่ะปีละ 5-6% เนี่ย
อืม
เฉลี่ยมันแปลว่าแต่เราลงทุนวันนี้นะเบิร์ต เราแปลว่าเราต้องคาดหวังในอนาคตหรือคาดหวังในอดีตพี่ถามเบิร์ตใหม่ว่าเบิร์ตมองว่า GDP ของไทยจะ growth ในอนาคตกี่เปอร์เซ็นต์ได้ ถ้าเอาตามแบงก์ชาติก็คิดว่า2%บวกลบอ่ะ ใช่ป่ะ
อืม
2%บวกลบอ่ะเห็นภาพไหมว่าเราจะไปเอา GDP growth ในอดีตมาเป็นตัวตัดสินการลงทุนในอนาคตได้ไหมครับ
ไม่ได้อืม
มันก็ไม่ได้จริงวะเนี่ยนี่คือ point แรกนะครับที่จะบอกกับเคสนี้นะครับดังนั้นที่บอกว่า สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยพี่คิดว่าก็ไม่พี่ไม่ได้สนใจนะ พี่ไม่ได้สนใจนะ
อืมอืมอืม
ครับ พี่สนใจอนาคตมากกว่าว่ารายได้และกำไรในอนาคตของบริษัทนี้จะเป็นยังไงต่างหากครับ
อาจจะสมมติในอนาคต มันเป็นอย่างเงี้ยยอดขาย6กำไร22
อ๋อถ้างั้นดูกำไรสิ ดูกำไรสิครับ ถ้างั้นโฟกัสที่กำไรเป็นหลักนะครับ
อืม
แต่ที่บอกว่าต้องดูทั้งสองบรรทัดนะเหตุผลคืออย่างนี้ เหตุผลคือว่าถ้าสมมติอย่างนี้ครับเบิร์ตสมมติรายได้ไม่โตสมมตินะสมมติรายได้ไม่โตเลยครับเบิร์ตเท่าเดิมทุกปีเลยสมมติก่อนนะครับแต่กำไรโตเอาโตเอาอย่างเงี้ยกำไรที่โตเนี่ยอาจจะไม่ใช่กำไรที่มีคุณภาพมากนัก
อืม
เก็ตไหมเพราะรายได้มันไม่โตด้วยใช่ไหมแต่ถ้าเคสเนี้ยเคสที่น้องว่ามาเนี่ยรายได้โต6นะเฉลี่ยนะโต6นะแต่กำไรโต22นะอันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิดการประหยัดต่อขนาดใช่ไหมมันอาจจะเกิดการพวกนี้ทำให้กำไรเนี่ยสามารถโตได้มากกว่ารายได้ได้อย่างเงี้ยโอเคนะแต่ว่า key point โฟกัสที่เราจะดูเรื่อง valuation นะดูที่กำไรเป็นหลักครับ